สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กวางมีวิธีทำขนมกล้วยมะพร้าวอ่อน สูตรนี้จะได้ขนมแบบหอมหวานอร่อยเนื้อนุ่มนิ่มเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย อืม น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว เกลือป่น แป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง และแป้งข้าวเหนียวค่ะ โดยวันนี้ก็จะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุก หรือจะใช้แบบสุกงอมดำๆก็ได้เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดสักหน่อยแล้วปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นๆใส่อ่างผสมไว้ และอีกส่วนหนึ่งกวางจะหั่นเป็นชิ้นบางๆหน่อย ประมาณนี้ และจะใช้พิมพ์กดแบบนี้ กดตัดชิ้นกล้วย เอาเศษที่เหลือออกรวมไว้บดทำขนมได้นะคะ จะได้เป็นชิ้นกล้วยรูปดอกไม้แบบนี้เลย ทำเตรียมไว้ก่อนนะคะ เนื้อกล้วยที่ทำตัวขนมจะอยู่ที่หกร้อยกรัม บดบดให้ละเอียดเลยค่ะ พอได้ละเอียดดีแล้วก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวของตาลไทยหนึ่งร้อยกรัมใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่นและจะขยำผสมให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย ได้แล้วจะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไป ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง และแป้งข้าวเจ้าค่ะ ขยำผสมให้เข้ากันอีกหน่อย และจะค่อยๆทยอยใส่น้ำกะทิลงไป นวดนวดให้แป้งละลายเข้ากันเลย และจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป ผสมให้เข้ากันอีกหน่อยก็ใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้ เอาวางเรียงใส่ลังถึงไว้ และตักขนมมาใส่เลยค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้ สิบสอง ถ้วยนะคะ และจะแต่งขนมด้วยชิ้นกล้วยที่เราเตรียมไว้ ตกแต่งได้ตามที่ต้องการเลย ได้แล้วจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงนึ่งที่ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ขนมเย็นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมหอมๆ เนื้อนุ่มๆ อร่อยๆเลย อืม น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปกล้วยคนละหนึ่งอันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย